างพวกคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนะคะ คือปกติเนี่ยพอเราอายุประมาณ 25 เนี่ยการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินเนี่ยมันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ เด็กๆถามว่าทำไมผิวเขาดีดี เพราะว่าเขามีการสร้างพวกคอลลาเจนและก็อีลาสตินขึ้นมานะคะ แต่พอวัยยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ การสร้างคอลลาเจนและก็อีลาสตินเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยดูเหี่ยวลงนะคะ ดูแก่ขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเจอ Jeunesse แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Jeunesse นะคะ ก็ให้เห็นถึง เนี่ยค่ะ ใต้ตานะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ใช้เพียงแค่ 19 วันเท่านั้นเองนะคะ คนนี้ก็ใช้เพียงแค่ครึ่งหน้านะคะ คิดว่าด้านไหนใช้ ด้านไหนไม่ใช้คะ เห็นไหมคะ ด้านนู้นใช้เนาะ ด้านนี้ไม่ได้ใช้ เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะคะ ถ้าใครอยากลองนะคะ เอ้ย ผลิตภัณฑ์มันดีจริงไหมนะคะ ลองใช้ครึ่งหน้าเลย ใช้ไปสักประมาณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าใช้นะ <laughs> กลัวหน้ามันไม่เท่ากันนะ ค่ะ คนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของถุงใต้ตานะคะ ร่องแก้มนะคะ ก็ใช้เพียงแค่ 20 วันนะคะ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ คนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของรูขุมขนนะคะ จากเดิมรูขุมขนใหญ่นะคะ แล้วก็ใต้ตานะคะ ก็ใช้ประมาณ 43 วัน ก็รูขุมขนก็เล็กลงนะคะ ใต้ตาก็ดีขึ้นนะคะ คนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ คนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะ ก็ใช้เพียงแค่ 26 วันเนี่ยค่ะ ก่อนใช้อันนี้หลังใช้นะคะ ภาพไม่ได้มีการรีทัชนะคะ อันนี้ก็ให้คุณแม่ใช้นะคะ แม่เดิมที่ก็ใช้ยี่ห้อแบรนด์ดังเลยนะคะ ของอเมริกานะคะ ก็ใช้มานาน แล้วก็ตอนหลังก็ให้คุณแม่ใช้นะคะ ของ Jeunesse นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของร่องลึกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องของริ้วรอยต่างๆ อย่าง เนี่ยค่ะ มุมปาก แล้วก็รอบปากนะคะ ก็ดีขึ้น เนี่ยเห็นไหมคะ หน้าเด้งขึ้นนะคะ ให้ทายคุณแม่อายุเท่าไหร่นะคะ